จะแจกการ์ดสีชมพูพี่บ้าง
ขออนุญาตไปด้วยนะคะ
อ่า ค่ะบอกว่าไม่มีเป้าหมายค่ะสบายสบายมีความสุขในการทำงานนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวตั้งขบวนเลยค่ะผอคะเอ่อน้องโรจน์คะรับขบวนแดนธรรมะวะภูแก้วจากอนุบาลประชารัฐสามัคคีด้วยค่ะ
ค่ะ
รับไปตั้งขบวนด้วยนะคะเดี๋ยวจะได้ตั้งขบวนต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
มา ค่ะ
ท่านผอมีรองสวยๆค่ะ
โอ้ใช่ค่ะ
นั้นนั้นเป็นน้องรองผอค่ะ
แอบปลื้มนะคะ
แล้วก็ตามด้วยคณะครูโรงเรียนอนุบาลประชารัฐสามัคคีค่ะ วันนี้
สวัสดีค่ะ ช่างภาพไทยบ้านนะคะพี่เทพคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านค่ะทุกท่านค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้อนุบาลประชารัฐสามัคคีมาในคำขวัญ้แดนธรรมะวะภูแก้วแล้วแม่ย่านางแต่ละคนก็มีตะกร้าดอกไม้จะไปไห้ว้พระนอนกันค่ะ
โอ วะผูแก้ว โอ อ๋อค่ะสื่อความหมายชัดเจนนะคะ
ค่ะ ค่ะ นำโดยครูตัวค่ะสวยมากครูตัวครูตายค่ะ
อ่าสวัสดี
ที่เอ่ยนมาซิโรรักค่ะคุณครูท่านเหล่านี้ที่เอ่ยนามนี่เป็นแม่ย่านางของอนุบาลประชารัฐสามัคคีค่ะ
อ่า ถือว่าอาวุโสแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่แต่ไม่ไม่มากนะคะ
อ่ะมาแล้วอ่ะมาแล้ว
อ้าวยังยังโอ้มาแล้วนี่เป็นขบวนของตะกี้นี้เป็นเซิร์ฟเซิร์ฟ
แดนธรรมะ
เดินเป็นเพื่อนผอกับท่านรองค่ะ
โอ้โห
แดนธรรมะวะภูแก้วจากอนุบาลประชารัฐสามัคคี
ผอค่ะ
ค่ะค่ะว่า
คิดเหมือนกันไหมคะ
ว่า
ประหนึ่งว่าเราอยู่ในขบวนการแห่เทียนของจังหวัดอุบลที่ดังๆเนาะวันนี้สูงเนินไม่แพ้กันเลยนะคะ
ประหนึ่งว่า ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
ในการจัดรูปขบวนของแต่ละขบวนนะคะ
ค่ะ ประชาสัมพันธ์ทุกโรงเรียนค่ะ
ค่ะ
ท่านจะเดินมอบเกียรติบัตรให้กับอบตต่างๆโรงเรียนต่างๆแล้วเราจะมารอต้อนรับท่านผู้ว่าค่ะ
ค่ะ ใช่ปีนี้นะคะจัดเป็นปีที่ห้าก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทุกๆหน่วยงานนะคะที่รวมจิตรวมใจกันนะคะเพื่อสูงเนินบ้านเรานะคะ
ค่ะเป็นปีที่ห้า ค่ะ ค่ะขอแจ้งกิจกรรมในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ว้าว
ค่ะ ว้าว
ว้าวอลังการงานสร้างมากค่ะ
เป็น ปีแรกไหมคะ
ค่ะแรกตอนนี้เจ้าของงานมารอแล้วคณะครูอาจารย์โรงเรียนกุดจิกวิทยาหลังจากเสร็จพิธีเปิด
ปีแรก ค่ะ
เราจะมีมหกรรมการประกวดดาวค้างฟ้าอัญมณีเมืองเสมาค่ะ
สุดโอ้โห ถือว่าเป็นปีแรกนะคะปีปฐมฤกษ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แอบเห็นแล้วนะคะท่านผอค่ะผู้เข้าประกวดแต่ละตำบลไม่
ค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ
ดีกรีไม่
ก็ต้องไปนะคะ
เพื่อ
ค่ะ
เพื่อเป็นตัวแทนของสูงเนินบ้านเรา
ค่ะเพื่อเป็นตัวแทนอำเภอเราแต่ก็ไม่ใช่ว่าธรรมดานะคะ
โอ้ใช่คว้ารางวัล
ปีหกเจ็ด เราได้รางวัลสวยสตรองค่ะ
อ่าใช่
แม่ถาวรสุกรภาพ
ปีถัดมาค่ะ
ปีถัดมาเนี่ยปีนี้ค่ะเราได้รางวัลสวยสตรอง
ค่ะ เช่นเดียวกัน
และรองอันดับสาม
อ๋อไม่ธรรมดา
โอ้ยสองมงเลยค่ะสองสายสะพาย
นะคะ สองสายเลยใครเอ่ย
ตอนนี้ คุณศศินาสิงห์เผ่า
เอ๊ะวันนี้ท่านจะมาโชว์ตัวไหมคะ
วันนี้ทั้งสองสาวก็สวยแบบเราก็ดีไฟนะคะสื่อความหมายว่าเอายังไงเนาะแต่ปางก่อนดูดูผอ.จิตจาเป็นตัวอย่างก็พอจะได้ค่ะ
ค่ะ <laughs> ถูกต้องค่ะ
ค่ะมีคนทักว่าโอ๊ยสวยแต่ปางก่อนจริงๆหยอกตัวเองเล่นนะคะสวยแบบสไตล์เพชร
แต่สวยจริงๆค่ะ
ชวราชนะ สไตล์เพชรราชวราชสไตล์พิสมัยวิไลศักดิ์สมัยเขาเป็นดาราใหม่ๆ
โอ้แต่ละตำบล
คือสวยสวยแต่ปางก่อนจริงๆใช่ค่ะ
แต่ละตำบลก็คัดมาสวยเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาตัดสินกันในค่ำคืนนี้นะคะ
ค่ะ และตำแหน่งสำคัญ
ค่ะ
ขวัญใจ
มหา
ดาวค้างฟ้าค่ะจากการเชียร์ด้วยดอกไม้
อ๋อ อ่าอย่าลืมนะคะแต่ละตำบลนะกองเชียร์พลาดไม่ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะต้องมีดอกไม้ค่ะ
ดอก ใช่ค่ะอ่าจำหน่ายต้องมีแดนเซอร์ไหม
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
ไม่ต้องละคะเขียนเลย
ท่านใส่ ท่านใส่บุคลิกท่าทางให้พองามตามตามธีมเพลงของท่าน
อ๋อโอเค อ่า
ค่ะแต่ท่านที่จะเชียร์ให้นักร้องอของท่านจบก่อนท่านค่อยให้ดอกไม้ให้รางวัล้
ให้ดอกไม นะคะ
ห้ามให้ตอนระหว่างร้องเขาจะเสียจังหวะค่ะ
โอเค
เกิดตกเขมินเทิมเทอ
อ๋อ
ยังไงแต่ก็กติกาท่านก็ต้องแม่นเพลงที่ท่านเลือกมาค่ะ
อ๋อ หลังจากการประกวดร้องเพลงแล้วยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์
ค่ะ ค่ะหนึ่งกิจกรรมคืออะไรคะ
อ๋อได้ทราบว่ามีการซักซ้อมว่าแอบไปเห็นกับเขาด้วยพอ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ๋อขับรถผ่านนู้นตำบลนู้นก็จับตำบลนี้ก็จับบางตำบลก็อ่าแอบแบบว่าลงเฟซ
ค่ะ เขาเขาปิดฉากไหมคะตอน
โอ้ยตอนเขาซ้อมเขาเปิดเผยมากเลยค่ะลงแต่ว่าลงเฟซเขาลงนิดนึง
ค่ะ ค่ะไม่ปิดใช่ไหมคะ อ๋อลงนิดหนึ่ง
เพราะเป็นน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวเราจะดู
ใช่ค่ะ ค่ะ กิจกรรมอะไรคะ
อ่าประกวดรำวงนะคะ
ท้องถิ่น
ท้องท้องถิ่น
ท้องที่ด้วยสามัคคีนะคะแล้วก็องค์กรสิบสามทีมด้วยกัน
ท้องที่ท้องถิ่นนะคะ สิบสาม
ค่ะในช่วงนี้คงให้แต่ละโรงเรียนนะคะลูกๆไปทานอาหารว่างมาแล้ว
ค่ะ
คุณครูก็ยืนสวยเพราะว่าว่างอาหารค่ะเราไม่มีอาหารให้เดี๋ยวถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเดี๋ยวเรารอต้อนรับท่านผู้ว่าราชพระพุทธไสยาศิลาของท่านค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ขบวนต่อไปค่ะ
ขบวนถัดไปนะคะขบวนของโรงเรียน
ธรรมจักรล้ำค่านะคะอนุบาลจุรีพันธ์ค่ะ
จุรีพันธ์นะคะ
แล้วก็ตามด้วยปราสาทหินโบราณอนุบาลอัชรา
ราศี อัชรา
ส้มโอหวานรสดีกำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านคะรับผู้ว่าแล้วท่านอย่ามาลืมอ่าลืม
นะคะ
ค่ะ มีเรื่องประชาสัมพันธ์ด่วนค่ะประชาสัมพันธ์ถึงพนักงานขับรถนะคะขบวนถิ่นเดิมโคราชโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์อยู่ตรงไหนคะจะขอความร่วมมือท่านขยับรถของระดมวิทยานุสรณ์ออกมาก่อนเพื่อจะได้อัญเชิญพระนอนเราให้เสียงท่านหันออกมาค่ะ
โอ้ องค์พระนอนท่าน
ค่ะ
ขบวนมาถึงใช่ไหมคะ
ค่ะอาจารย์ที่ขับรถนะคะขบวนของโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์น้องมาแล้วขยับรถเลยค่ะลูกขยับรถออกมาก่อนแล้วก็ทีมอาจารย์โรงเรียนสูงเนินช่วยดูนะคะว่าน้องขยับไปตรงไหนแล้วเราหันเสียงพระนอนได้หรือยังนะคะ
อ่านมาแล้ว อ๋อค่ะค่ะค่ะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ
มีขบวนไหนจะหันใหม่อะไรก็บอกมานะคะ
บ้านพี่อยู่ปากช่องบ้านน้องอยู่แค่สูงเนิน ไปหลงรักหนุ่มบ้านไหน ไปหลงรักหนุ่มบ้านไหนเจ้าจึงได้ทำเมินทำเมิน อยู่โรงงานใกล้กันเห็นหน้าทุกวันแต่ยังเขินเขิน ยังไม่กล้าบอกรักไม่กล้าเอ่ยปากกับสาวสูงเนินกลัวหนุ่มโรงงานบ้านไกลมาคว้าเธอไปก่อนฉันเหลือเกินหนุ่มปากช่องคงต้องมองไม่ หนุ่มปากช่องคงต้องมองไม่ถ้าหากไม่ได้แต่งกับสาวสูงเนิน บ้านพี่อยู่ปากช่อง บ้านน้องอยู่แค่สูงเนิน ไปหลงรักหนุ่มบ้านไหน ไปหลงรักหนุ่มบ้านไหนเจ้าจึงได้ทำเมินทำเมิน เปิดประตูหัวใจยังไม่มีใครเข้าไปก้าวเดิน ยังตอบแม่ไม่ได้เรื่องลูกสะใภ้น่าอายเหลือเกินชอบเขาคอยเฝ้าเหมือนแมวเพื่อนๆต่างแซวว่าไม่เจริญหนุ่มปากช่องคงต้องมองเศร้า หนุ่มปากช่องคงต้องมองเศร้าไม่ได้ก็สาวคนชาวสูงเนิน บ้านที่อยู่ปากช่อง บ้านน้องอยู่แค่สูงเนิน ไปหลงรักหนุ่มบ้านไหน ไปหลงรักหนุ่มบ้านไหนเจ้าจึงได้ทำเมินทำเมิน อยากจะบอกคนดีทบทวนหลายทีไม่กล้าประเมิน กลัวจะไม่รับรักกับการอกหักไม่กล้าเผชิญแอบรักแอบลงเฝ้ารอเงินก็มีพอคงไม่ขาดเคินหนุ่มปากช่องคงต้องร้องไห้ หนุ่มปากช่องคงต้องร้องไห้ถ้าหากไม่ได้แฟนชาวสูงเนิน บ้านพี่อยู่ปากช่อง บ้านน้องอยู่แค่สูงเนิน ไปหลงรักหนุ่มบ้านไหน ไปหลงรักหนุ่มบ้านไหนเจ้าจึงได้ทำเมินทำเมิน อยากจะบอกคนดีทบทวนหลายทีไม่กล้าประเมิน กลัวจะไม่รับรักกับการอกหักไม่กล้าเผชิญแอบรักแอบหลงเฝ้ารอเงินก็มีพอคงไม่ขาดเกินหนุ่มปากช่องคงต้องร้องไห้ หนุ่มปากช่องคงต้องร้องไห้ถ้าหากไม่ได้แฟนชาวสูงเนิน บ้านที่อยู่ปากช่อง บ้านน้องอยู่แค่สูงเนิน ไปหลงรักหนุ่ม